ผมชื่อปราบครับ ผมพูนแก้ว ผมไมเคิลวองครับ <coughs> ไมเคิลวองชื่อเอาแก่ตาย อยากได้มั้งไงจะไมเคิลคลอง ไมเคิลวอง ไม่ใช่ไมเคิลคลอง มะเร็งอีแดกก่อน มะเร็งกูไม่กลัว กูกลัวน้องมัน ใครน้องมะเร็ง มะเร็ง โบน้อยมะเร็ง ค่าตู้เย็นกับโทรทัศน์ โอ้ เช้านี้ ค่าตู้เย็นกูให้ แต่ค่าโทรทัศน์กูไม่ให้ ใช่ ออกกี่ตายโหงโทรทัศน์ แล้วพึ่งไรไม่ได้ นั่งแหลงกันอยู่เต็ม ไก่ขึ้นเรือนไม่ใช่ยิก ไก่โทรทัศน์ กูด่าเอาเลย แต่ว่านายชวนโยกันหรือโกรธกูหรือ สงสัยโกรธ เห็นพอค่ำก็ถึงไอ้พวกนู้นมาเวียนบ้านกู ถือดาบทั้งเพ ใคร พ่อบุญชิน ยังเบลอว่าโทรทัศน์เลย ใครว่าโทรทัศน์หรือว่ากูลุย เบลอว่าพรือ วันก่อนกูทำว่านั่งแล ถึงมันนั่งแหลงกันอยู่ นั่งกันอยู่เต็ม นั่งพูดกันอยู่ ใคร โทรทัศน์ ถึงกูทำว่านอนแล กูเอาผ้ามาถึงภูกันแล้วกูนอนหนุนหมอนบนผ้านั้น พอมันแหลงลืม กูลักลุกขึ้นไปนะ แต่กลับมาถึงยังแหลงเรอกันอยู่เลย กูหลอกตั้งเดือนเลย เดือนนั้น 800 เหลือ ไอ้ร้อยกากเว้ย แหมเปิดโทรทัศน์ตุ่ม แต่ยังแพ้บ้านน้าสาวกู 9,700 ค่าไฟ เออ ใช่ ก็ปิ้งถึงลามไปติดสวนยางก็ โอ้ <laughs> สมควรแล้วปะนั้น เอ้ วังนี้ไม่แจ๋วแล้วโทรทัศน์กู ช่องไหน ช่อง 7 ก็ไม่เห็น ช่อง 9 ไม่เห็น ช่องไอทีวีก็ไม่เห็น แผงมันก็ใช้ยัง แล้วเครื่องมันพันพรือ เครื่องมันก็ไม่เห็น เหตุผมกันไม่เจอทีมเห็นพรือ ร้อยเขา ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อไอ้เปียกครับ โอ้ ไอ้คนนั้นชื่อเปียกเหรอ ชื่อเปียก หรอย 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 พบแล้วคนที่ลักขี้ใส่ไข่กู สำคัญเปียกนี่ว่ะ ตัวดำมืด ขี้ขาวเหยียก โอ้ ตกเรื่องแล้วไปก็มึง พรือก็หาว่าลักขี้ใส่ไข่ก็ เปรต ชื่อเปียกครับ อาชีพทำไรอะ เป็นเซลส์ เซลส์แมน ขายอะไร ขายเพื่อน ขายกูมัน ขายครูบาอาจารย์ ขายกางเกงใน กางเกงในน้อย กางเกงในไฟไหม้ห้างแต่ภูเก็ตถึงที่นี่ กูกางเกงในที่ขนออกมาได้ อันขาย 4 ตัวบาท เช่นขายถูกอะ กางเกงในที่ขนออกมาได้ ไฟไหม้ห้าง ถึงกางเกงใน กางเกงในที่ขนออกมาได้ อันขาย 4 ตัวบาท ถูกในของมัน นุ่งดีไหม อันเลยว่าขนออกมาได้ ฮะ